สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผม Ronnarit Onthong นะครับ วันนี้ก็ ไม่ควรพลาดนะครับ ผมจะมาทดลอง เสียบยอด มะม่วง ด้านหลังกันดูนะครับ การเสียบยอดมะม่วงในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ผ่านมาผมแค่เคยนำไปฝากข้างนะครับ แต่ไม่เคยเสียบยอดนะครับ วันนี้ผมจะมาเสียบยอดให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อนๆดูตามในคลิปเลยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ครับผมจะเสียบ บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตัดกันก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ตัดก็คือกรรไกรนะครับ ผมจะเสียบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัดยอดเลยครับ ครับเมื่อเราตัดยอดแล้วก็ จะได้ ตอที่เราจะเสียบประมาณนี้นะครับตอเขาจะ กลมพอดีนะครับ เราให้ใช้กรรไกรตัดนะครับ เพื่อที่จะทำงานง่ายนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการ ผ่านะครับ ผ่าให้เข้ากลางนะครับ นี่ครับเพื่อนๆน่าจะเห็นรอยแยกตรงกลางเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการปาดยอดนะครับ นี่ครับเราจะปาดยอดประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ตอนปาดอาจจะไม่เห็นนะครับ ผมมัวแต่ดูยอดนะครับเพราะว่าเป็นการเสียบครั้งแรกนะครับ ประมาทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไม่ติดนะครับ ก็ทำการเสียบลงไปนะครับ ให้ชิดนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็แน่นนะครับ ต้องใช้ ไม้นะครับ ต้องใช้มีดงัดนะครับ เสียบลงไปครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ จากนั้นก็ ใช้เทปนะครับ ใช้เทปพันนะครับ ก็เหมือนกับเสียบข้างทุเรียนนะครับ พันจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ นี่ครับ ลักษณะการพันก็เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูการพัน เทปปิดตา เทปปิดตาด้านบนผมจะใช้เทปเป็นม้วนนะครับ นี่ครับทำการ พันนะครับจากล่างขึ้นบนเหมือนกันนะครับ แต่เทปตัวนี้จะนิ่มนะครับยืดหยุ่นง่ายนะครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมว่า ยอดมะม่วงของเราจะติดหรือไม่ติดนะครับมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวจากลาไปก่อนสวัสดีครับ